โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับก็ถอนปุ๊บเงินเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็ยังทำเงินต่อได้นะครับผมยังจ่ายเงินเร็วเหมือนเดิมนะฮะใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองมาทำดูนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการหาเงินบิตคอยฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวก็สามารถทำเงินบิตคอยได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสิ่งแรกในการทำเงินคริปโตต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตกันก่อนนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมแนะนำให้เราไปสมัครนะครับผมก็คือกระเป๋า FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่มีไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสามารถไปกดสมัครกันได้เนาะสำหรับใครที่ดู YouTube ผ่านมือถือนะครับก็แนะนำให้ดูด้านล่างคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมจะใส่วิธีการสมัครของช่องทางการทำเงินคริปโตนะครับแล้วก็วิธีการสมัครกระเป๋านะครับที่จะใช้ในการรับเหรียญคริปโตนะแล้วก็วิธีการโอนเงินจากกระเป๋า FaucetPay ไปธนาคาร ช่องทางการติดต่อแบบนี้เลยนะครับสำหรับลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่ความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับเราสามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทำเงินคริปโตได้นะครับที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆน่าจะได้รับชมกันไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตอีกครั้งเนาะว่าทางเว็บไซต์เนี่ยยังจ่ายเงินหรือว่ายังถอนเงินได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าตอนที่ผมลงรีวิวไปเนี่ยมันก็ยังถอนได้อยู่ตอนนี้ผมก็จะมาอัปเดตว่ามันยังจ่ายหรือเปล่านะครับขั้นตอนการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถไปกดทำเงินได้เลยนะครับเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนนะครับผมตรงนี้นะจะมีเมนูของการทำเงินอยู่นะครับผมนี่ฮะแบบนี้เลยนะสำหรับของใครที่ใช้ผ่านมือถือนะครับเป็นตัว Google Chrome นะผมแนะนำนะครับเพราะว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยลองใช้งานแล้วนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สอบถามเข้ามาว่าเป็นภาษาไทยต้องทำอย่างไรนะครับแปลตรงไหนใช้อะไรนะครับก็แนะนำเป็นตัว Google Chrome เนาะเพราะว่ามันจะแปลภาษาไทยได้นะครับขั้นตอนการทำเงินคริปโตจากเว็บไซต์นี้นะครับก็ไม่ยากนะครับผม1คือการเล่นเกมขุดนะครับ2 Offer 3 การคลิกเว็บโฆษณา PTC นะครับ4นะครับผมเป็นการแก้ short link นะครับ URL เนาะ5นะครับเป็นการรับรางวัลประจำวัน6นะครับผมเป็นการอ้างอิงโดยการแนะนำเพื่อนนะครับรับค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 10% นะครับ7นะครับผมตัวนี้จะเป็นการแข่งขันเนาะสำหรับคนที่เขาทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะครับเขาจะจัดอันดับ leaderboard ให้นะต่อไปนะครับอันดับ8นะครับก็คือการจ่ายก็คือการคลิกเว็บไซต์โฆษณาตรงนี้เลยนะครับผมการจ่ายเงินนะครับก็เป็นการถอนเงินด้วยนะต่อไปนะครับเมนูด้านบนตรงนี้นะครับให้เรากดไปที่เจ้าของ Faucet เนาะตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของรายการนะครับที่เป็นในส่วนของสปอนเซอร์ที่เขามาลงไว้นะที่จะเป็นเว็บหารายได้เพิ่มเติมเนาะแต่เราก็ควรดูก่อนว่าเว็บนั้นเนี่ยมันทำเงินฟรีจริงหรือเปล่ามันต้องลงทุนหรือเปล่าเนาะควรที่จะดูก่อนนะครับวิธีการนะครับก็ให้เรากดลงทะเบียนเนาะมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่เขาลงไว้นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการ ทำเว็บครอบลิงก์นะโดยการเอาลิงก์เนี่ยมาติดโฆษณานะครับแล้วก็สร้างรายได้นะเหมือนกับผมเคยรีวิวไปอยู่นะครับในส่วนของรูปแบบแบบนี้นะควรที่จะดูเว็บก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของสปอนเซอร์เนาะต่อไปนะครับผมวิธีการรับเหรียญนะครับก็ให้เรากดเยี่ยมชม short link นะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการคลิกดู short link นะครับผมตรงนี้เลยนะวิธีการทำแนะนำให้เราดูในส่วนของคลิปที่1นะครับเพราะว่าผมได้สอนละเอียดอยู่นะครับลองเข้าไปดูนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการใช้งานและก็การถอนเงินนะครับผมตรงนี้เราจะได้รับเป็นคะแนนเหรียญทองนะที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับต่อไปเป็นโฆษณา PTC นะครับผมสำหรับโฆษณา PTC ตรงนี้จะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับผมเพื่อที่จะเก็บเหรียญทองตรงนี้เพิ่มเติมได้นะลองมาเก็บดูนะครับถอนขั้นต่ำ 0.1 ดอลลาร์นะครับผมนี่เขาบอกไว้ชัดเจนนะครับในส่วนของเว็บโฆษณานะครับผมต่อไปนะครับก็เป็น Faucet นะครับ Faucet ตรงนี้จะเป็นการเคลมเหรียญนะเป็นการเคลมเหรียญ CrypTo หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นการเคลมคะแนนเนาะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเข้าสู่ระบบนะครับเพราะว่าผมน่าจะออกจากระบบไปนะสำหรับเมนู Faucet ตรงนี้นะครับจะเป็นการเคลมเหรียญนะครับผมเคลมคะแนนนะครับคุณจะได้รับ 50 ถึง 2,000 เหรียญไปยังยอดเงินคงเหลือของคุณนะครับและ 1 AP คะแนนกิจกรรมนะครับตัวนี้เขาจะให้เราแก้ captcha นะครับเครื่องปริ้นเนาะเราก็เลือกแล้วเราก็กดตรวจสอบนะครับแค่นี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยในการทำนะให้เรารอเวลานะครับผมประมาณ 5 วินาทีนะเห็นไหมประมาณ 5 วินะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปตรงคำว่า collect นะครับ coin now นะกดเข้าไปนะครับแล้วเราก็รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ30 นาทีนะถึงจะกดต่อได้เนาะในการทำ short link ตรงนี้นะครับผมได้รับนะครับอยู่ที่117 คะแนนนะครับผมตรงนี้นะประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับ offer นะครับ offer ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามต่างๆนะครับใครที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยก็ลองทำดูเนาะสำหรับแบบสอบถามนะครับต่อไปเมนูงานนะอันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามเหมือนกันนะครับลองเข้ามาทำดูนะครับต่อไปเป็นเมนูเหรียญพิเศษนะครับตัวนี้ก็เป็นรางวัลประจำวันนะเราก็กดเข้ามาทำได้เลยสำหรับรางวัลประจำวันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจที่เราทำไปทั้งหมดนะครับถ้าเราทำครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราก็มารับคะแนนตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับผมมันจะรีทุกวันนะครับผมรีเซิร์ฟเวอร์ทุกวันนะครับทุกเที่ยงคืนเนาะเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนเนี่ยมันก็จะรีนะครับรีใหม่ให้เราทำใหม่แค่นั้นเองนะครับทำได้ทุกวันนะครับการแข่งขันนะครับก็คือ leaderboard เนาะถ้ามีคนทำคะแนนได้เยอะสุดเนี่ยเขาก็จะแจ้งนะครับผมตรงหน้านี้เลยนะครับหวยกับเกมตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะผมแนะนำให้ทำฟรีนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการเดิมพันเนาะก็แนะนำให้ข้ามไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอ้างอิงนะครับเราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับผมต่อไปการถอนเงินนะครับสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีชื่อของเราเนาะจะมีเมนูถอนตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมเขาก็จะให้เราตั้งค่าการถอนก่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้ กระเป๋าไหนในการรับเงินนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดประวัติโดยย่อก่อนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็ให้เราเลือกนะครับ ช่องทางการรับเงินนะครับ ก็คือมันจะมีกระเป๋าเงินตรง แล้วก็ Micro Wallet เนาะให้เลือกเป็น FaucetPay นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของ FaucetPay ลงไป แล้วก็กดบันทึกแค่นั้นเองนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมตรงนี้ก็มีทั้งหมด 3 เหรียญให้เราถอนนะครับ จะเป็นในส่วนของ Bitcoin Litecoin และก็ Dogecoin นะครับ ราคา Bitcoin ตอนนี้กำลังขึ้นนะทุกคนอยู่ที่1,400,000ถึง1,500,000นะครับในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะครับใครจะเก็บ Bitcoin ก็ได้ ใครจะเก็บ Litecoin ก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นเหรียญ Dogecoin ก็ได้นะ วิธีการถอนเงินนะครับ ก็เลือกเหรียญที่เราต้องการถอนนะครับ แล้วเราก็แก้ captcha โดยการพิมพ์ข้อความแล้วก็เลือกกระเป๋าเนาะนะครับเลือกเป็น wallet นะครับของ FaucetPay นะแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ จากนั้นเราก็กดถอนได้เลยนะ โอเคนะครับผมพอเราถอนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะแจ้งด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมจะมีคำว่าแจ้งการถอนเงินของเรานะครับ 121,604 Litoshi เนี่ยได้ทำการถอน LTC นะครับไปยังกระเป๋าเงิน FaucetPay ของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือถอนเรียบร้อยแล้วเราก็รอดูว่าเงินจะเข้าทันทีหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเข้าเลยนะ เพราะว่าถอนปุ๊บมันก็แจ้งถอนเลยนะ เราไปดูที่กระเป๋า Faucet นะครับตอนนี้ผมมีLitecoin อยู่ที่ 0.560 นะครับผมตรงนี้มันต้องเป็นเลข1นะครับเดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับก็ถอนปุ๊บเงินเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็ยังทำเงินต่อได้นะครับผมยังจ่ายเงินเร็วเหมือนเดิมนะฮะใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองมาทำดูนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ